เฮ้ย นี่ทุกคนเขาบอกว่าคลิปนี้ห้ามดูคนเดียวแต่ว่า ถ้าฉันจะดูคนเดียวเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตู้เย็นมันเปิดคนเดียวได้ไงอะโอ้ my god มีใครเปิดเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นเธอ เดี๋ยวก่อนเฮ้ย ใครเปิดปิดอะ ตรงนั้นอะตรงนั้นมีใครหรือเปล่าฮัลโหลมีใครหรือเปล่าโอ้ยในคอมพิวเตอร์ฉันนี่โอ้ my god กลางวันแสกๆมันจะมีใครอ่ะโหยพวกภูตผีอะไม่มีหรอกกลางวันเราอยู่คนเดียว เดี๋ยวก่อนลูกศรมันชี้ออกไปได้ เขาให้ดูตรงนั้น เกิดอะไรขึ้น พระจันทร์เต็มดวง เฮ้ย ใครดึงผ้าม่าน ม่านมันปิดเองอะเหมือนมีคนแบบ กระเพื่อมกระเพื่อม ไปไม่ได้อะ หรือว่าบ้านเขามันเอียงเหรอ ไม่ใช่ดิ มันจะต้องมีคนแกล้ง ใช่ไหม ไม่รู้แหละ เริ่มแบบ ขนแบบขนแขน stand up อันนี้กล้องอินฟราเรดนะคะ แล้วเดี๋ยวก่อน <gasps> เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ สังเกตดูดีๆนะคะทุกคน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ <gasps> ตาค้างเลยไหมล่ะ ฉันตาค้างเลยไหมล่ะ ใครเห็นเหมือนเราบ้าง เห็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราอะตาฝาดตาเบลอตา เดี๋ยวก่อน ฉันงงมาก เป็นไปไม่ได้ทุกคนเห็นอะไรก็ที่คอมเมนต์บอกเลยนะคะ นอนกับหมา โอเค แล้วหมามันไม่นอนอ่ะทุกคนดูดิอันนี้กล้องเฮ้ย ฮัลโหลหมาไปเรียกเจ้าของไม่มีใครตื่นแล้วกล้องหน้า เฮ้ย โซฟามันเลื่อน ใครเลื่อน <gasps> ทุกอย่างคือแบบ ลมเพลมพัดมากอะดูดิ กระจัดกระจายหมดแล้วว่า หรือว่ามันจะเป็นหมาเฮ้ย เหมือนมีเงาอะไรก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวก่อน อะไรอะ คือตอนนี้คือตาฉันแบบจะค้างแล้วนะกลางคืนแบบนี้ฉัน เสียวว่า จบพอดีนึกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา อะไรอะตู้อบสมุนไพรหรอหรือว่าประตูแล้วใครอยู่หน้าประตูอะ ประตูดิ เห็นไหม เหมือนบาทหลวงอะ เหมือนกำลังท่องคาถาสิ่งที่ชิคกี้พายเห็นนะ ใช่หรอหรือว่าเป็นช่วงคริสต์มาสที่เขาไปร้องเพลงอะ ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก เฮ้ย โอ้ my god แสงอะไรอะ เขาก็ตามหาแบบ ดึกๆด้วยนะแสงอะไรอะ คืองงมากอะ เฮ้ย ไฟกิ่งหรือเปล่าอะ อะไรอะ ใครมากินข้าวอยู่ตรงนั้นอะเขาถวายเจ้าเหรอไม่ใช่ดิ ใครจะมากินอะไรแบบนั้นอะ จะต้องเป็นคนร้าย มีอะไรอะ คือแบบตอนนี้คือแบบขนลุกอะเหมือนมีอะไรบางอย่างอะ อะไรอะ คือตอนนี้แบบน่ากลัวมากอะ ใครใจไม่ถึงก็อย่าดูนะมันต้องไม่ โดนดึงเท้าว่ะแล้วใครอะ Oh my god แล้วก็หายไปเลยอะ อันนี้รางรถไฟหรือว่า basement ที่มันจะอยู่ใต้พื้นที่เขาขุดเหมืองแร่ทุกคนเขา เชื่อกันว่าเหมืองแร่มันจะมีคนที่เสียชีวิตในนั้นน่ะเยอะมากหรือว่าอุโมงค์ทั้งหลายแหละแล้ววันนี้คือจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนตาคนกำลังมองมาเห็นไหมทุกคนแล้วค่อยๆขึ้นอ่ะ มนุษย์ในอุโมงค์เหรอเป็นไปไม่ได้อ่ะแล้วหายแวบไปเลยอ่ะ แต่ เหมือนมันจ้องตาเราอ่ะ หุยหน้ายาวมากเหมือนโมโม่อ่ะ โอ้ my god โอเค เธออันนี้เข้าไปในป่า เกิดอะไรขึ้น เหมือนแบบ สุสานที่แบบญี่ปุ่นอะที่คนเขามักจะไป เขาจะไปทำอะไรไม่ดีกับชีวิตที่นั่นอะไม่กล้าพูดอะ น่ากลัวมาก เฮ้ย เหมือนหน้าคนโผล่มาเฮ้ย รูปเหรอ หรือว่าอะไรอะ มันเป็นกระจกอะแต่เมื่อกี้เหมือนมีหน้าคนโผล่มาเลยอะ เฮ้ย เห็นไหมผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างๆ มันจะต้องเป็นผีนางไม้แน่ๆเลยอะ เฮ้ยถ้าเราเจอแบบนี้กลางคืนเนี่ยแบบคือแบบวิ่งหนีกลับบ้านได้ไม่ทันเลยนะโอเคอันนี้ในบ้านของผู้ชายคนหนึ่ง เขากำลัง จะ อะไรอะ รีวิวของหรือเปล่า เอาแล้วใครโผล่ ใครแอบดูอะ ใครแอบดูเขาอะ เดี๋ยวก่อนนะจู่ๆก็มีผู้หญิงมาแล้วผมยาวคือไม่เห็นหน้าไม่เห็นตัว แล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนะเกิดอะไรขึ้น แล้วคือมันไม่รู้ตัวทุกคนดูสิสังเกตดูดีๆนะเหมือนมีคนแอบดูเขา อาจ ตากล้องเขาก็ได้ แต่ผมยาวมากนะกลางคืนอะ เหมือนไม่มีหัว มีแต่ผม ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยโอเคทุกคนฝันดีนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบคลิปสยองอ่ะก็อย่าลืมกดติดตามชิคกี้พายนะคะเพื่อวิดีโอเพิ่มเติมนะกูดาย